สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านจ้า เมื่อนี้ก็มาเพาะฝูงควายอีกแล้วค่ะกำลังจะเข้าบ้านค่ะ ยามมื้อแลงค่ะแดดร่มลมตกค่ะ มาแล้วมาแล้วเจอฝูงควายพอดีเลยค่ะ เอามามามา มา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  มาเลยนะจ๊ะ ควายงามควายงาม โอ้ อาบควายไม่ได้อาบน้ำบ่ ไม่ได้อาบน้ำไอ้สัตว์ น้ำแห้ง น้ำแห้งก็เลยไม่ได้อาบน้ำ ควายไม่ได้อาบน้ำเลยไอ้สัตว์น้ำมันแห้งไอ้สัตว์ ควายงาม ควายไม่งามเลยเพราะว่าขี้ตมเต็มเยอะเลย ขี้ตมเต็มเยอะแยะ ขี้ตมเต็มเยอะแยะหัวนะ โอ้ แต่ขี้ตมเลยควายเพิ่น ตมเต็มหนึ่งคนเดียวโอ้กำลังเข้าบ้านนะคะควายเยอะแยะเลยค่ะ ควายกำลังจะเข้าบ้านนะคะนี่ อืม เยอะแยะเลยเยอะแยะ รถมาบังแล้วไม่เห็นแล้ว รถบังรถบังโหข้างนั้นก็มาอีกโอ้ย ได้เห็นหน่อยหนึ่ง พอดีพอดี พอดีค่ะ ตะวันกำลังจะลับฟ้าแล้วค่ะ นกกาก็บินกลับรังวัวควายก็เข้าคอกเข้าแหลงแล้ว เนี่ยกำลังมาอีกแล้วหนึ่งฝูง ฝูงนี้ฝูงสุดท้าย กำลังมาแล้ว เห็นจะเป็นอันมุมมุมมุมในป่าเลยพอดี มาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว โอ้ใกล้จอเลย ตัวนี้ใกล้จอเลยใกล้จอเลยคุณ ใกล้จอเลยคุณ โอ้มีท้อง มีท้องมาตัวนะ อุ้ยอายอุ้ยอายเลย บ่มี เอา
มันขึ้นอยู่ผมคือมันขึ้นอยู่
บ่มันเป็นมันบ่ กำลังมาอีกแล้วโอ้ฝูงสุดท้ายอันนี้ก็ดี ฝูงใหญ่ฝูงนี้ฝูงใหญ่ คือเฮี้ยงกันมาแท้อันนี้เอ้า คือเฮี้ยงกันมาแท้เฮ้อ เฮี้ยงกันแท้นี่เฮี้ยงกันแท้นี่ โอ้อย่ามาใกล้อย่ามาใกล้อ้าวอ้าว อ้าว มันมาบึ้งใส่ข่อยพุ่นนะบ่ไป ข่อยลบได้เหรอเนาะ มาบึ้งใส่เลยพุ่นดิ ฮะ มีท้องบ่นะ โอ้มีตัวเมียแท้ แต่ตัวเมียตัวเมียแท้มาอีกแล้วหนึ่งฝูง อย่ามาจึงใส่กันเด้อ อย่าได้อย่าได้อย่าจึงใส่กันเด้อ อย่ามาจึงใส่กันได้ล่ะ เมื่อกี้นี้เบิดใส่กันนะตัวนั้นนะ มันตั้งท่าตั้งรักใส่ผู้ได้หั่นนะตั้งท่าตั้งรักใส่ ใส่เดียวผู้ได้ อ่ะไปรถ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  อย่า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  อย่าอย่าอย่า อย่าใกล้กันอย่าใกล้กัน อย่าใกล้กันอย่าใกล้กัน โอ้ โอ้ เบ่งอ่องร่องน้ำมือแรงเมื่อเนาะ ตัวใดก็ดี รู้ร้ายรู้ร้ายเขากลางบ้านหัวรู้ โอ้ผู้ใดทางนี้ทางใต้พี่ แดดล่มลมตก เต็มทางมาเลย ฮอบ่ได้อันบ่ได้ขี่รถเลยได้จอดเต็มทางมา <laughs> น่ะ เต็มเมื่อเลยผู้ใด เต็มเต็ม เต็มถนนเมื่อเลย รถได้คอยไป ลายอยู่นอกควายบ้านนี้ เขาจะเอามารวมกันเนาะแต่ก่อนน่ะบ่หลาย บัดนี้ทางนั้นกับทางนี้ก็เอามารวมกันเพราะว่าเขาเจ้าดำนานะ มาเส้นเดียวกันบัดนี้ก็มันสิหลาย มาอีกแล้วไปทางนั้นเด้ออย่ามาทางนี้เด้อ คือมาทางนี้สั่น คือมาทางนี้สั่นคือบ่ไปทางนั้น อย่ามาตรงข่อยเด้อ ตัวนี้ท้องเบ่งมาเลย เบ่งเลืองมาเลยตัวนี้ ขับถนนมาเลยตัวนี้ โอ้ยขับถนนมาพร้อม ตัวนะ ใหญ่มาก ใหญ่ใหญ่โอ้ ก็คืออึ่งแท้ เหมือนอึ่งเลยอ่ะ ว่ะ โอ้ ตัวนี้คือใหญ่แท้
มันนั่นกินหญ้ามาหมื่นเช้ามันก็แวบเลย
บ่บ่แม่ไม่ลูกบ่
มีแหละ
บ่แม่นแฝดบ่ บ่ได้ลูกแฝดบ่
บอกอันนี้ปีละลูก
ปีละลูก เออ ปีละลูกว่าซั่น นึกว่าสิได้ลูกแฝด
เออเออเออโอ้เราเลี้ยงอยู่มัดมือกันยังบ่อิ่มเลย
<laughs>
เฮ้เฮ้
กินเบิดมื้อหลายจนท้องเบท้องอันเนาะ ท้องเบท้องอย่างเลย ละ คะ เส้นทางนั้นก็มีบ่ โอ้ เส้นทางนั้นก็มีว่าซั่นบ่แม่นมีแต่เส้นนี้เลยหลายเส้นอยู่ โอ้บ่ หลายเส้นว่าซั่น อันนึงว่ามีแต่เส้นนี้หั้นนะคือหลายแท้เส้นอื่นก็มีว่าซั่น โอ้เพิ่นเอามาเส้นเดียวกันเนาะก็เลยหลายว่าซั่น พูดดิ หลายขนาดได้ควายบ้านนี้ก็ดี เป็นสายเลย กำลังมาแล้วฝูงนี้คงจะเป็นฝูงสุดท้ายแล้วฝูงนี้ เต็มมาเลยโห เต็มถนนมาเลย ถนนค่ะใครอย่าขวาง เอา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  ไปตีไปตี ไปเลยไปเลย ไปไปไป มีการเบิ้งเขาอีกเลย มีการยืนเบิ้งเขาอีก ไม่หยังสิว่านะ ป้าจักโตนั่น
มันยังมันก็สิว่าแหละ
เออไม่หยังสิว่าล่ะ เอาไม่หยังสิว่าล่ะ ยืนเบิ้งอีกต่างหาก ฮันเดฮันเดฮันเดงอมาได้บ่านี่ ข้องใจหยังบ่านี่ <laughs> มีการข้องใจอีกได้ตัวนี้ฮะโอ้ผู้เดียวเดียว เอาข้องใจอีกแล้วนี่ ข้องใจอีกแล้ว
บินไปหากล้องอีกเหรอมึง
เออมาหากล้องหมดเลยข้องใจขนาด ตัวนี้บ่ข้องใจตัวนี้ บ่ข้องใจอันนี้ ไปเลยบ่สนอันนี้ ไม่สนอันนี้ ไม่ข้องใจเลย ป้าจักโตยาย
ของหลานนะ
ของลูกของหลานนะบ่ แขนมันก็ลงแล้วเนาะคล้องนี่เนาะ เพื่อความจำเนาะ พอได้ยินเสียงหาเวลาเขาป่าเนาะ นี่ ของหลานนะมาติ ค่ะ พอได้มันก็ลงโป้งโป้งโป้ง เบิดแล้วบ่บะนี่
ยังมีอยู่หมู่นึงที่แม่
ยังอีกหมู่หนึง โอ้ อีกหมู่หนึงว่าซั่น ว่าหน่อยบ่ได้หน่อยเด้อควายบ้านนี่หลายแท้เด้อนี่ผู้ใด พุ่นน่ะเต็มมาเลยโห ว่าหน่อยบ่ได้หน่อยเลย ไหลลุดๆ ไหลลุดๆโหไปซะแล้วตัวของใจนะ นี่เฮามาเบิ่ง ไปแล้วยังกลับคืนมาเบิ่งอยู่ของใจเนาะควายกันเนาะ เพิ่นว่าเบิดเบิดแล้วว่าซั่น ส่วนคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะ ติดตามคลิปต่อไปได้จ้า ขอบพระคุณมากนะคะสวัสดีจ้า